สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุนมาเก็บ บลูเบอรี่นะคะ วันนี้ก็จะพามาตักบลูเบอรี่นะคะ วันนี้นี่ อุปกรณ์ของป้าพนุชนะคะ นี่ตักแล้วก็เทลงมานี้ นี่นะคะ ดกมากเลย แคนทีตะ อ่า ดกมากเลยค่ะ เนี่ย แต่มันก็ปนเขียวหน่อยเนาะ แต่ป้าก็จะเก็บไปเนาะ you can see me เราก็มาลงมือ เก็บบลูเบอรี่กันเลยนะคะ ทุกคน นี่วิธีเก็บบลูเบอรี่ของป้าเนาะ ป้าก็จะเก็บแบบนี้ ก็จะตักแบบนี้นะ เนี่ย บลูเบอรี่นี้เป็นวิตามินมากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าเราไปกินอาหารเช้าอ่ะเขาเรียกอาหารเบรคฟาสต์อ่ะ อ่า เนี่ย ตักแบบนี้ก็มาเท เทแบบนี้ เขาก็จะได้เยอะแล้ว ตักให้ได้เยอะๆ แล้วก็มาเท เนาะ นี่ลูกของเขา ป้าก็ค่อยๆตัก กวนลูกมันเละ ลูกมันน้อยจัง วันนี้มาเก็บบลูเบอรี่ พรุ่งนี้อาจจะไปดูเห็ดเนาะ เห็ดคันตะแล คันตะแลเลยมันออกอยู่นะ แต่ป้าก็ต้องไปดูใหม่ แต่ระยะนี้ต้องมาตักบลูเบอรี่ก่อนเนาะ ถ้าใช้มือเก็บทีละเท่านี้ ทีละน้อย ถ้าใช้มือเก็บแบบนี้นะ ช้ามาก ช้ามาก ป้าต้องลงทุน ไปซื้อ ที่ตักมาเลยนี่ แต่ก็ต้องรออีกพักหนึ่งก็จะแก่หมด ยังมีเขียวๆอยู่ แต่ป้าจะช้อนลูกแก่ๆไป ลูกสีดำๆอ่ะ แต่ลูกสีดำ ก็ไม่เอาไปเยอะหรอกนะ เอาวันละกิโลพอเนาะ เอาไปแช่แข็งไว้ กินอาหารเช้าเนี่ย ที่ ที่ตา เนี่ยยังแก่ไม่หมดเลยเนาะ ชิงก่อน ชิงเอาไปก่อน จะค่อยๆเอาแต่ลูกดำๆ ลูกเขียวๆก็ปล่อยเขาขึ้นใหม่ แตกใหม่ พอตักได้มาเนาะเนี่ย ป้าก็จะมาเอาใบออก นี่ก็จะเป็นลูกของเขา ก็มีเขียวติดเยอะเลย แต่ป้าก็ชิงก่อน ป้ากลัวไม่มีเวลาที่จะมาเก็บ จะให้เพื่อนๆดูกัน นี่ไงบลูเบอร์รี่ของเราที่สวีเดนนะคะ แต่ก็ยังเขียวอยู่ โอ้ มันก็จะ เดี๋ยวป้าตักก่อนนะทุกคน ป้าจะหั่นข้างนี้แหละ ตัก <laughs> นี่เลยค่ะ ตักเลย ตักขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เออ ตักแรงหน่อยมันก็แตกเนาะ เออ ต้องตักค่อยๆ ค่อยๆเอา อุ้ย <laughs> ตักค่อยๆ กลัว กลัวมันแตก <laughs> กลัวลูกมันแตก ยังไงป้าก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ วันนี้ป้าก็มา ตัก ลูกบลูเบอร์รี่ให้ทุกคนดูเนาะ ตักต่ออีก ฝากกดติดตาม กดให้กำลังใจป้าด้วยนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะ ป้าจะ